สี่ บอกให้บอกมาว่าว่าโกน้อยชอบเลขอะไร โกน้อยชอบหลักเก้ากับหลักสี่แต่ละหลักเก้าเนี่ยให้ซื้อเลยนะคะเก้าหนึ่งหรือว่าเก้าเก้าหรือว่าเก้าหกหรือว่าซื้อ หกหกหกเก้าก็ได้เพราะเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน ส่วนหลักสี่เนี่ยโกน้อยชอบสี่สาม สี่หกสี่แปดแค่นี้บอกมีแค่สามหางค่ะ นะคะ ซื้อเลยค่ะออกแน่นอน <laughs> ไม่ออกมาด่าในไลฟ์สดได้เลยเพราะโกน้อยจะไปหมุนเลขเองโกน้อยจะไปหมุนฉบับรัฐบาลเองแอป <laughs> พูดเล่น แต่ว่าอันนี้เป็นเลขที่โกน้อยชอบนะ ที่โกน้อยชอบที่โกน้อยอยากซื้อนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยซื้อเลยเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าหก นะคะหกเก้าอย่างเงี้ยเออ ส่วนเลขหลักสี่โกน้อยชอบสี่สามสี่หกสี่แปดเอาแค่นี้ เอาง่ายๆว่าหลักสี่กับหลักเก้ามันจะออก เอาง่ายๆว่าหลัก